วัสดีครับเพื่อนๆชาว Lords Mobile Thailand ทุกท่านครับ ต้องพูดช้าๆนะครับเพราะว่าคลิป 2 อันก่อนหน้านี้มีคนแซวว่าพี่จะกลืนลิ้นตัวเองหรือไงนะฮะลิ้นพันกันเชียว ก็โอเค วันนี้เรา มา ทำกิลกันเองดีกว่านะฮะคือจริงๆแล้วผม เบื่อกับ ขี้เกียจดีกว่ากับการส่งการบ้านทุกวันนะฮะ ก็เลยแยกบ้านฟาร์มตัวเองออกมาหมดเลยนะฮะก็คือจะทำเป็นกิลฟาร์มเนี่ยแหละถ้าท่านใดสนใจนะฮะก็มาอยู่ด้วยกันได้นะฮะมีเหยื่อหลงผิดมาแล้วหนึ่งท่านนะฮะ warp มาแล้ว นะฮะ ก็ หลักๆคือผมจะทำตีมอน นะฮะตีมอนจริงๆตอนนี้ของง่ายๆครับ ตีมอนเลเวล 1อย่างเดียวนะฮะจนสายฟ้าหมด ขั้นต่ำก็ควรจะตีได้สัก5ตัวฮะมันไม่ควรจะน้อยกว่านั้นเท่าไหร่นะ ก็3ตัวขึ้นไปก็ยังโอเคนะฮะขอให้เข้ามาแล้วตีให้ครบทุก ID จนสายฟ้าหมดเลเวล1อย่างเดียวผมไม่ต้องการเห็นเลเวลอื่นเลยนะฮะ กิลเฟสครับ quest ที่เป็น80ขึ้นไปคูณด้วยจำนวน quest ที่มีสมมติว่ามี6 quest บวก1ก็7นะฮะ7 8 56 560แต้มผมต้องการแค่560แต้มจากจำนวน quest ที่ท่านมีแค่นั้นเองนะฮะ ง่ายๆเพราะกิลอื่นๆคือจะต้องการ100 110 120 130ก็มีนะฮะ ผมของ่ายๆก็คือทำไปเหอะนะฮะ ขาดเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ขอให้ทำให้ครบนะฮะครบทุก quest นะฮะ UK 234 ถ้าจะ warp มาอย่ามาอยู่ติดผมเพราะบ้านคลังผมบ้านฟาร์มผม 2-3 หลังเนี่ยทรัพยากรเยอะมากผมโดนเผา ทุกวันผมโดนสอดทุกวันวันละ 3-4 รอบนะฮะ ฉะนั้นถ้าคุณมาท่านก็จะมีสิทธิ์เสี่ยงตรงเนี้ยโดนแน่นอนนะก็มา warp แถวๆนี้ก็ได้ครับไปอยู่แบบ ละแวกใกล้เคียงนะฮะอาจจะแบบเดินไกลนิดนึงนะฮะแถวนี้ก็ได้นะเนี่ยตรงนี้ก็โล่งนะฮะก็ถ้าจะมาก็มาแถวนี้ก็ได้นะ มาตั้งๆรวมๆกันแถวเนี้ย นะฮะ แล้วก็ไหลลงไปอีกนะฮะลงตามแม่น้ำไปเนี่ยฮะมาตั้งแถวนี้ก็ได้นะอย่างน้อยๆมันเดินมาหาผมได้ไม่ไกลเวลาผมเปิด dark ให้นะฮะหลักๆผมก็พยายามตีมอนนะอย่างตัวเนี้ยผมตีตั้งแต่ตอนเที่ยงวันนะฮะตอนนี้เที่ยง48นาทีนะผมหยุดตีแล้วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคืนนี้คนเข้ามาจะไม่ได้กล่องจากผมนะฮะ ก็18กล่องนะเฉลี่ยวันๆหนึ่งเนี่ยตัวผมเองตีประมาณ 35-40 กล่องนะฮะก็ถ้าทำอะไรมาช่วยๆกันก็ดีนะ โอเคว่าจะหยุดแล้วแต่ว่ามันเห็นแล้วมันอดไม่ได้นะขออีกสักดอกหนึ่งแล้วกัน นะฮะ ก็ตัวผมเองไม่มีปัญหากับการตีมอน เลเวลตัวไหนๆยกเว้นแค่ไอ้3ตัวที่เคยพูดนะฮะก็คือตัว บองอเบอร์ตีคือไอ้นางฟ้าอ้วนๆนะฮะตัว ไอ้ร็อกเนี่ยตัววันเนี้ยผมตีไม่ตายทีเดียวนะฮาร์ดล็อก แล้วก็แรดนะฮะที่เหลือผมตีทีเดียวตายหมดแต่ก็จะพยายามรักษาระดับตัวเองให้ได้วันละ30กล่องขึ้นไปนะกันนะ ส่วนท่านอื่นๆที่เข้ามานะคะก็เคาะแค่เลเวล1จนสายฟ้าหมดทุกวันนะฮะอย่าดองสายฟ้าให้มันล้นไว้นะก่อนนอนก็เคาะให้หมดตื่นมาก็เคาะให้หมดนะฮะวันหนึ่งท่านจะได้3ตัว4ตัว5ตัวขึ้นไป ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะฮะก็เราอยู่กันแบบช่วยๆกันนะกันนะสิ่งที่ผมพยายามจะพัฒนาให้ก็คือการทำ hyper farm แบบถูกต้อง นะฮะการวิจัยตามสภาพของแต่ละคนนะฮะก็ถ้าใครเข้ามาเดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่มกิล ไลน์กิลไว้นะฮะแล้วก็ ท่านก็สามารถ <coughs> ขออภัยนะฮะ ท่านสามารถ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะหรือสอบถามได้นะแต่ผมจริงๆแล้วส่วนตัวเวลาผม ทำงานค่อนข้างเยอะนะฮะก็จะตอบเท่าที่ตอบได้นะกันนะจะแนะนำให้ได้มากที่สุดนะกันนะฮะ จริงๆ ปกติผมไม่ค่อยแจกไลน์ส่วนตัวนะผมจะคุยเฉพาะในไลน์กลุ่มนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากไว้ตรงนี้หน่อยนึงนะกันนะฮะไม่ค่อยสะดวกเฟซส่วนตัวและไลน์ส่วนตัวนะฮะก็ถ้ามีอะไรติดต่อผ่าน Facebook Gaming with The Tah ได้เช่นเคยนะฮะ หรือถ้าผมอยู่กลุ่มไลน์กลุ่มไหนก็จะถามอะไรผมก็กดแท็กชื่อผมเอานะกันนะฮะ โอเคก็ ในกิวจะทำอะไรกันอีกดี ก็กิลเฟสนะฮะก็พูดไปแล้วตีมอนก็พูดไปแล้วผมไม่สนใจ KVK ฮะคุณจะทำก็ทำคุณไม่ทำก็เรื่องของคุณนะฮะ จะไปขุดจะไปอะไรก็ได้ฮะเราไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะฮะ กิลแบชผมก็จะช่วยเปิดให้มากที่สุดนะฮะ ก็ พยายามทำให้มันเยอะสุดในการทำให้ดีที่สุดของเราก็พอครับผมไม่ได้เข้มงวดว่าคุณต้องถึงเท่านี้ไม่ถึงแล้วคุณจะคือ ไม่ดีพอสำหรับกิลเรานะฮะเราจะไม่พูดอย่างนั้นแต่ขอให้พยายามนะฮะข้อแรกเลยคุณเข้ามาคุณอ่านภาษาไทยรู้เรื่องคุณทำตาม ภาษาไทยที่ผมพิมพ์ไว้ตรงนี้ได้พอนะฮะ แค่นี้เองง่ายๆเลยฮะ แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อเล่นตัวเองเป็นภาษาไทยนะฮะผมจะได้รู้ว่าคุณคือคนไทยถ้าคุณมาแล้วไม่พูดอะไรเลยและไม่ใช่ภาษาไทยผมจะให้ R4 ไล่ ไปออกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า พวกนี้มันจะเข้ามาดูว่าบ้านผมออนไลน์ไหมนะฮะแล้วมันก็จะมาขโมยนะฮะเพราะว่าเปิดเป็นสาธารณะไว้ นะฮะอีกหน่อยผมจะตั้งเป็นแบบ private ไว้นะฮะ ฉะนั้นตอนนี้เปิดรับคนก็กดเข้ามาได้เองฮะอยากย้ายมาก็นะฮะอย่างที่บอก วาร์ปลงมาไกลๆหน่อยแบบต้องเดินนิดนึงนะฮะแถวๆนี้นะฮะ เนี่ยผมว่าแถวนี้กำลังดีเลยนะฮะแล้วก็วางค่ายอะไรช่วยกันไว้นะฮะอย่าอยู่ติดกันเป็นกระจุกเพราะมันวาร์ปมาทีเดียวมันคุ้มนะฮะก็พยายามเดินนิดนึงนะฮะไม่เกิน80ช่องอ่ะมันเดินทันอยู่แล้วฮะเปิดแรลลี่อะไรมันก็ทันอยู่แล้วนะยังไงผมฝากคลิปนี้ไว้หน่อยนะกันนะฮะถ้าท่านใดสนใจจะมาเข้ากิลนะฮะ กิลชื่อ TAH เลยครับ นะฮะ Gaming with The Tah นะฮะ ก็สมัครมาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะฮะก็ยังไงฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะกันนะเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากเกมนะฮะเหลือ11ชั่วโมงโอเคผมกลางเกือบเที่ยงคืนนะฮะเที่ยงคืนนิดๆด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานครับผมสวัสดีครับ